ปัญหาต่อไป ที่ว่ากันว่าการปฏิบัติกรรมฐาน ที่ยึดวิธีจะทำให้เสียสตินั้น ขอกราบเรียนว่าเป็นจริงหรือไม่ อันนี้ก็ เป็นทั้งความจริงและไม่จริง ถ้าหากการปฏิบัติกรรมฐานที่ถูกต้อง โดยที่มีครูบาอาจารย์คอยแนะนำและยึดหลักการปฏิบัติที่เป็นแนวทางที่พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติไว้อย่างจริงจัง เช่นเราจะยึดในหลัก สมถกรรมฐาน 40 ประการมีพุทธานุสติเป็นต้น แล้วผู้ปฏิบัตินั้นมุ่งที่จะทำจิตให้สงบตั้งมั่นเป็นสมาธิ ไม่ต้องการให้สิ่งใดสิ่งหนึ่งมาช่วย ให้จิตของเรามีพลัง คือมุ่งที่จะทำจิตของตัวเองนั่นแหละให้มีพลังสมาธิพลังสติปัญญาขึ้นมา โดยไม่ไปอาราธนาหรืออัญเชิญเอาสิ่งอื่นเข้ามาช่วย ในการปฏิบัติแบบนี้ ในขั้นต้นเราอาจจะยึดวิธีการ เพราะวิธีการนี่เป็นวิธีเป็นอุบายที่ปลูกศรัทธาความเชื่อความเลื่อมใส ให้เกิดมีขึ้นในพระรัตนตรัยคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เชื่อมั่นในปัญญาตรัสรู้ของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นการโน้มน้าวจิตใจให้เกิดศรัทธาแล้วจะได้เกิดวิริยะอุตสาหะในการปฏิบัติ การปฏิบัติกรรมฐานเนี่ย ในเมื่อพูดมาถึงตอนนี้อาตมาอยากจะขอให้คติเตือนใจบรรดาท่านผู้สนใจในการปฏิบัติทั้งหลาย ในสิ่งที่ควรสังวรระวัง การปฏิบัติกรรมฐานโดยสายตรงนั้นให้ยึดหลัก มหาสติปัฏฐาน แล้วอย่าไปปรารถนาให้ท่านผู้ใดผู้หนึ่งมาใช้อำนาจจิตมาช่วยให้เราปฏิบัติได้เร็วขึ้น อาตมาเห็นว่าไม่มีผู้ใดจะวิเศษยิ่งไปกว่าสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แม้พระองค์ทรงแสดงธรรมและชี้แนวทางให้ผู้ปฏิบัติดำเนินตาม ลงผลสุดท้ายก็สรุปลงไปว่าอาคาตาโลตถาคตาพระตถาคตเป็นแต่เพียงผู้บอก พระองค์ยังออกตัวถึงขนาดนี้พระสาวกในปัจจุบันหรือจะวิเศษวิโสยิ่งไปกว่าพระพุทธเจ้า เพราะฉะนั้นนักปฏิบัติเพื่อมุ่ง ความสำเร็จในการปฏิบัติอย่างจริงจัง โปรดจะได้ปล่อยหรือหลง ให้ใครสักคนหนึ่งมาใช้อำนาจบังคับจิตใจของเรา เราภาวนาพุทโธพุทโธเป็นต้นเราไม่ได้ปรารถนาที่จะให้พระพุทธเจ้ามาเป็นใหญ่ในหัวใจของเรา เพื่อดลบันดาลจิตใจของเราให้สงบเป็นสมาธิ เรานึกพุทโธพุทโธเพียงระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้าว่าท่านผู้นี้เป็นผู้รู้เป็นผู้รู้ เพื่อจะทำจิตใจของเราให้เป็นผู้รู้ตามแบบอย่างของพระพุทธเจ้าเท่านั้น และคำว่าพุทโธเป็นแต่เพียงสื่อนำจิตให้เดินเข้าไปสู่ความสงบ เพื่อเป็นอุบายพลากจาก ความคิดที่มันวุ่นวายอยู่กับสิ่งต่างๆให้มารวมอยู่ในจุดเดียวคือพุทโธ เสร็จแล้วเมื่อจิตรวมอยู่ที่พุทโธจิตก็จะสงบสงบแล้วคำว่าพุทโธจะหายไป ยังเหลือแต่สภาวะจิตผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานอยู่ภายในจิตของผู้ภาวนา อันนี้คือ จิตของผู้ภาวนาเป็นไปโดยสมรรถภาพและพลังของตัวเอง และอีกอย่างหนึ่งเคยได้พบได้เห็น เช่นอย่างบางท่านไปเรียนกรรมฐานแล้วก็ให้อาจารย์กรรมฐานนั้นลงอักขระ มีการปลุกเสกสวดยติอะไรเข้าไปให้ พอไปภาวนาแล้ว เมื่อจิตเกิดมีสมาธิขึ้นมาบ้างในขนาดอุปจารสมาธิอ่อนๆก็ถูกอาถรรพ์วิชานั้นเข้าครอบ พอครอบแล้วสติสตังไม่สามารถที่จะควบคุมจิตของตัวเองได้ กลายเป็นคนวิกลจริตไปก็มี การปฏิบัติสมาธิตามหลักของพระพุทธเจ้านี้ ในขณะใดที่เรายังไม่สามารถที่จะทำจิตให้บรรลุคุณธรรมขั้นสูงถึงขนาดมรรคผลนิพพาน เราภาวนาแล้วเราสามารถเอาพลังสมาธิเนี่ย ไปใช้ประโยชน์ในทางการงานทางโลกที่เรารับผิดชอบอยู่ เพราะการทำสมาธิทำให้ผู้ภาวนามีสติสัมปชัญญะ มีจิตเป็นตัวของตัวเองไม่ตกอยู่ในอำนาจของสิ่งใด เมื่อเป็นเช่นนั้นผู้ภาวนาเป็นแล้วมีสมาธิดีแล้ว มีสติสัมปชัญญะดีแล้ว ก็สามารถที่จะใช้พลังสมาธิของตัวเองเป็นอุปกรณ์ในการทำงานได้เป็นอย่างดี และพลังของสมาธิและสติปัญญาที่ท่านอบรมมาแล้วนั้น จะเป็นเครื่องกระตุ้นเตือนความรู้สึกของท่านให้เป็นผู้ไม่ประมาท ไม่ประมาททั้งงานการในทางโลกและทางธรรม อันนี้จึงจะเป็นไปโดยถูกต้อง แต่ถ้าภาวนาแล้วจิตมีสมาธิ แล้วทำให้เบื่อหน่ายโลกไม่อยากอยู่กับโลกไม่อยากอยู่กับครอบครัว อันนั้นเป็นความคิดเห็นที่ไม่ถูกต้อง และความคิดเห็นนั้นไม่ใช่ มันเป็นไปด้วยอำนาจของความเป็นจริงของจิตใจ แต่หากมีอำนาจสิ่งหนึ่งมาคอยบังคับจิตให้มีความรู้สึกเป็นไปเช่นนั้น โลกนี้ไม่ใช่โลกที่น่าเบื่อหน่าย โลกนี้ไม่ใช่โลกที่น่าเกลียดน่าชัง โลกนี้เป็นโลกที่ทุกคนควรจะศึกษาให้รู้ข้อเท็จจริงของความเป็นไปของโลก ในเมื่อเราเป็นนักปฏิบัติถ้าเราไม่รู้ข้อเท็จจริงของโลกว่ามันเป็นอย่างไร และไม่รู้สภาพความเป็นจริงของจิตใจของตัวเองว่าเป็นอย่างไร มันมีความติดอยู่ในโลกอย่างไรผูกพันอยู่ในโลกอย่างไร เราก็ไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาภายในจิตใจของเราได้ สำหรับการตอบปัญหาในข้อนี้ก็ขอยุติเพียงแค่นี้ ข้อที่สองก่อนที่จะเริ่มปฏิบัติกรรมฐาน จำต้องขอกรรมฐานต่อพระภิกษุสงฆ์ ก่อนหรือไม่ อันนี้จะขอก็ได้ไม่ขอก็ได้ แล้วแต่ความพอใจ ถ้าหากไปหาท่านอาจารย์องค์ใดถ้าท่านมีวิธีการให้ขอ ก็ขอแต่อย่าไปยึด แต่ถ้าอาจารย์องค์ใดจะให้กรรมฐานแล้วมาลงอักขระใส่กระหม่อมแล้วอย่าไปเอาเป็นเด็ดขาด ถ้าเพียงแค่ว่า ไปบอกฝากเนื้อฝากตัวขอเป็นลูกศิษย์แล้วก็ขอให้ท่านสอนกรรมฐานให้ โดยไม่ต้องเกรงอกเกรงใจทางใดที่จะให้เราได้ดิบได้ดีแล้วก็ขอให้ท่านสอน ถ้าอย่างนี้เอา ถ้าหากว่าเรา ไม่ต้องการที่จะขอจากใคร ตำรับตำราก็มีหนังสืออ่านก็มีเราอาจจะอาศัยตำรานั้นเป็นหลักปฏิบัติก็ได้ แต่ว่าควรจะมีอาจารย์นั่นแหละดีเพื่อป้องกันความผิดพลาด ในปัญหาต่อไปทำอย่างไรจึงจะรู้กรรมเก่าในอดีต ของเราว่ามีอะไรบ้าง เพื่อที่เราจะได้แก้กรรมนั้นให้หายไป ไม่ต้องมารับกรรมนั้นๆอีก จะได้ตั้งหน้าตั้งตาทำแต่กรรมดี ในชาตินี้ต่อไป โดยไม่ต้องพะวงถึงกรรมเก่าในอดีตชาติ การที่จะรู้กรรมเก่าหรือกรรม อะไรในอดีตนั้นไม่เป็นปัญหาสำคัญ ในเมื่อเรารู้แล้วมันก็ไม่มีประโยชน์กรรมที่เราทำลงไปแล้วไม่มีโอกาสที่จะแก้ได้ มีทางเดียวแต่ว่าเราเชื่อกรรมและเชื่อผลของกรรม เชื่อว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว ส่วนกรรมชั่วในชาติอดีตนั้นเราอาจจะมี แต่ในชาตินี้เรามีความรู้สึกสำนึกผิดชอบชั่วดีแล้ว และเชื่อกฎของกรรมแล้วว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว เราก็พยายามละเว้นจากการทำชั่วทำแต่ดีทำแต่ดีเรื่อยไป ในเมื่อทำแต่ดีทำแต่ดีเรื่อยไป ถ้าหากเรามีการทำสมาธิภาวนา เราสามารถที่จะบรรลุมรรคผลนิพพานได้ ส่วนผลกรรมเก่าแม้ผู้บรรลุมรรคผลนิพพานแล้วยังต้องได้รับ เช่นพระโมคคัลลาเป็นต้น เพราะฉะนั้นจึงไม่มีปัญหาสำคัญที่เราจะต้องไปแก้กรรมเก่า ทำแต่ความดีใหม่ในปัจจุบันนี้ให้มากๆขึ้น ถ้าว่ากรรมเก่าในอดีตมันอาจจะมีเพียงเล็กน้อย เมื่อเราทำในปัจจุบันให้มากขึ้นมากขึ้น กรรมใหม่นี่ ในเมื่อสะสมเอาไว้มากๆเข้า มันก็มีพลังพอที่จะหนุนจิตให้วิ่งเร็วขึ้น ในเมื่อผลกรรมใหม่นี่บันดาลจิตของเราให้วิ่งเร็วขึ้น กรรมเก่าที่วิ่งตามมา มันก็วิ่งช้าลง มันทำให้ห่างจากของเก่าเรื่อยไป ถ้าหากเราได้บรรลุมรรคผลนิพพานแล้ว ถึงแม้ว่ากรรมเก่ามันจะตามมาทันให้ผลในอัตภาพนี้ แต่ก็ไม่สามารถที่จะประทุษร้ายจิตใจของเราให้เป็นอย่างอื่นได้ ปัญหาข้อต่อไป การเห็นนามรูปเกิดดับ เห็นเป็นลักษณะอย่างไร และภูมิจิตอยู่ในขั้นไหน อันนี้เป็นปัญหาที่มีความละเอียดพอสมควร การเห็นนามรูปเกิดดับ อันนี้จะขอนำประสบการณ์ที่เคยผ่านมามาเล่าสู่ท่านทั้งหลายฟัง แต่มันจะอยู่ในลักษณะที่นามรูปเกิดดับหรือไม่ จะขอฝากท่านทั้งหลายไว้ช่วยพิจารณา ในขณะที่เรากำหนดจิต จะทำสมาธิภาวนาลงไป พอกำหนดจิตพับลงไป เราจะรู้สึกว่า จิตของเรารู้ทั่วทั้งกาย แล้วก็รู้เวทนา รู้จิต รู้ธรรม โดยสัญญา เมื่อเราบริกรรมภาวนาลงไปแล้ว จิตของเราสงบเป็นสมาธิละเอียดลงไป ลมหายใจก็ดับ ร่างกายที่ปรากฏอยู่ก็ดับ คือจิตไม่สำคัญมั่นหมายในลมหายใจและกาย เป็นว่ากายและลมหายใจหายไปหมด ยังเหลือแต่สภาพจิตที่สงบนิ่งเด่นอยู่ ในขณะที่จิตรู้ทั่วทั้งกายอยู่นั้น ความรู้สึกในทางจิตไม่มีความเด่น แต่เมื่อกายหายไปลมหายใจหายไปแล้ว จิตสงบนิ่งลงไปปรากฏเด่นชัดอยู่ แต่รูปหายไปหมดแล้ว อันนี้ในลักษณะอย่างหนึ่ง ทีนี้ในอีกลักษณะอย่างหนึ่งเช่น พระโยคาวจรมาพิจารณากาย โดยระลึกถึงความตาย ค้นคว้าพิจารณาไปจนกระทั่งรู้แจ้งเห็นจริงลงไปว่ากายนี้ตายลงไปแล้ว แล้วกายของผู้ภาวนานั้น ก็ปรากฏว่าขึ้นอืดเน่าเปื่อยผุพัง ในที่สุดยังเหลือแต่โครงกระดูก แล้วโครงกระดูกก็สลายตัวละเอียดเป็นผงลงไป หายไปในพื้นแผ่นดินทั้งหมด ในที่สุดพื้นแผ่นดินก็หายไปด้วย ยังเหลือแต่สภาพจิตนิ่งเด่นสว่างไสวอยู่เท่านั้น อันนี้จิตไม่มองเห็นวัตถุ ยังเหลือแต่จิต นิ่งเด่นอยู่สว่างไสวอยู่ อันนี้ขอให้แนวคิด เพื่อฝากเป็นปัญหาให้ท่านนักปฏิบัติและนักศึกษาทั้งหลาย นำไปคิดพิจารณาเพื่อเป็นการบ้าน ในขณะที่ผู้ ทำสมาธิภาวนาหรือพิจารณาธรรมอันใดอยู่ก็ตาม ในขณะที่รู้สึกว่ามีกายอยู่ รู้สึกว่ามีลมหายใจอยู่ ทั้งนามและรูปปรากฏพร้อมหน้ากัน เพราะกายปรากฏ มีอยู่เวทนาก็ปรากฏมีอยู่สุขทุกข์ยังปรากฏอยู่ เช่นอย่างสุขเกิดแต่ปีติก็เป็นภาวนาก็เป็นเวทนาเรียกว่าสุขเวทนา เมื่อจิตละเอียดลงไปแล้วสงบละเอียดลงไปแล้ว กายลมหายใจปรากฏว่าหายไปยังเหลือแต่จิต จิตไม่มีความรู้สึกว่ามีกายกายก็คือรูปนั้นก็ดับไปแล้ว ในเมื่อรูปดับไปแล้ว เวทนาอันเป็นสุขเป็นทุกข์ก็ดับไปด้วย อุเบกขาเวทนาจึงปรากฏเด่นชัดขึ้นตัวนามคือจิตปรากฏเด่นชัดขึ้น จึงมีคำพูดว่า รูปดับนามเกิดรูปดับนามเกิด ส่วนท่านผู้อื่นจะมีความเข้าใจอย่างไรนั้นขอฝากเป็นการบ้านช่วยกันพิจารณา อันนี้ไม่ขอตัดสิน สำหรับปัญหาข้อที่สองเวลานั่ง จิตภาวนา จิตยังไม่ถึงอุปจาระ กำหนดให้เห็นรูปนามเกิดดับ เป็นปัจจุบันธรรมได้หรือไม่ ได้แต่ว่ามันเป็นเพียง การปรับปรุงหรือปรุงแต่งปฏิปทาเท่านั้น การนึกว่านี่รูป นี่นาม โดยความตั้งใจโดยเจตนา อันนี้เป็นขั้นปฏิบัติภาคปรุงแต่ง ปฏิปทาคือข้อปฏิบัติ แต่นักปฏิบัติจำเป็นจะต้องพิจารณารูปนาม ด้วยความตั้งจิตพิจารณา เพื่อเป็นแนวทางให้จิตเกิดความสงบเป็นสมาธิขึ้นมา เมื่อจิตสงบเป็นสมาธิขึ้นมาแล้วจิตนั้นจึงจะพิจารณารูปนามไปเองโดยอัตโนมัติ ปัญหาอีกข้อต่อไป <coughs> รูปคือร่างกายจะเห็นเกิดดับได้อย่างไร ถ้าไม่ได้สมาธิ ถึงอัปปนา ถ้าจะเห็นก็เนื่อง ก็เพียงจินตา หรือคิดคาดคะเนเอาเท่านั้นใช่ไหม ข้อนี้ใช่ ความรู้แจ้งเห็นจริงทั้งหลายทั้งปวงนั้น อาศัยการค้นคิดด้วยจินตาเรียกว่าจินตามยปัญญา การค้นคิดการพิจารณานี้เป็นอุบายทำให้จิตเกิดความสงบเป็นสมาธิทำให้สติสัมปชัญญะดีขึ้น แล้วเมื่อมีสติสัมปชัญญะดีขึ้นประกอบกับจิตที่มีสมาธิ ก็ย่อมสามารถที่จะปฏิวัติจิตไปสู่ภูมิจิตภูมิธรรมได้เอง ส่วนในอัปปนาสมาธินั้น อัปปนาสมาธิในเบื้องต้นในเมื่อจิตสงบนิ่งลงไปเพียงแค่ว่าจิตอยู่ ในอัปปนาจิตอัปปนาสมาธิ ยังไม่เคยผ่านการพิจารณาอะไรมาจิตจะไปสงบนิ่งอยู่เฉยๆแต่ถ้าหากว่าจิต เจริญวิปัสสนาขั้นละเอียดจิตอยู่ในลักษณะแห่งอัปปนาสมาธิเหมือนกัน แต่ก็สามารถมีเครื่องรู้เครื่องเห็นภายปรากฏขึ้นภายในจิต สิ่งที่จะให้จิตรู้ สิ่งที่จะให้สติระลึกนั้นมีปรากฏอยู่ แต่จิตก็มีอยู่ในลักษณะที่สงบเป็นอัปปนาสมาธิ ทีนี้อัปปนาสมาธิในเบื้องต้นนั้นเป็นแต่เพียงปฐมจิตปฐมวิญญาณมโนธาตุ ในเมื่อสมาธิผ่านเข้ามาในจิตหรือจิตเป็นสมาธิบ่อยๆผ่านการพิจารณาหนักๆเข้า จิตนั้นจะมีพลังเมื่อออกไปรับรู้อารมณ์ภายนอกตัวการสำคัญก็คือสติ ที่จะตามรู้ตามเห็นทันความรู้สึกนึกคิดนั้นๆแล้วแม้ในขณะที่จิตสงบนิ่งเป็นสมาธิอย่างละเอียด ตัวสติตัวนี้จะเป็นผู้รู้ทันเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นภายในจิต ส่วนความเข้าใจอันละเอียดนั้นขอฝากนักปฏิบัติไปพิจารณาอีกครั้งหนึ่ง ที่อาตมาว่าไปนี้อย่าเพิ่งเชื่อเพียงแต่รับฟัง สิ่งใดถ้าฟังแล้วเชื่อเลยก็ว่าโง่ ในเมื่อฟังแล้วปฏิเสธว่าไม่ใช่ก็โง่อีกเพราะฉะนั้นนักปฏิบัติสาธรรมต้อง พิจารณาตัดสินโดยสติปัญญา ข้อ 4 ทำจิตภาวนาเพียงสงบนิ่ง จะทำวิปัสสนาไปพร้อมด้วย จะทำอย่างไร ทำจิตเพียงแค่สงบนิ่ง พอที่จะสามารถควบคุมจิตให้นึกคิดอยู่ในสิ่งที่เราต้องการได้ เจริญวิปัสสนาในแนวทางแห่งความนึก โดยใช้สัญญาความรู้ที่เราเรียนมา มาคิดพิจารณาเอาโดยความตั้งใจเช่นเราอาจจะคิดว่า รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา แล้วก็ถามปัญหาตัวเองว่าไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาอย่างไรแล้วก็ตอบตัวเองไปถามตัวเองไป ซึ่งสามารถที่จะควบคุมจิตให้นึกคิดอยู่ในเรื่องเรื่องเดียวที่เราต้องการ อันนี้เป็นการเจริญวิปัสสนาไปพร้อมๆกัน แต่หากยังไม่ใช่ตัววิปัสสนา ในเมื่อจิตสงบลงไปแล้วจิตรู้แจ้งเห็นจริงยอมรับสภาพความเป็นจริงที่เราพิจารณาว่า อันนี้ก็ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาอย่างจริงจัง จิตสงบนิ่งลงไปแล้วตัดสินขึ้นมาว่านี่คืออนิจจังไม่เที่ยงเป็นทุกข์จริงๆอันนั้นจึงจะเป็นวิปัสสนา ขณะที่เราพิจารณาอยู่นี้เป็นแต่เพียงภาคปฏิบัติเท่านั้น ขอทราบเทียบเคียง ได้ทราบอริยสัจสี่โดยสังเขป การสังเกต จิตที่ได้ทราบอริยสัจสี่ อันนี้จะขอเปรียบเทียบ กับประสบการณ์ซึ่งเคยผ่านมาในบางครั้ง ทุกข์ในอริยสัจ เป็นทุกข์ของสิ่งที่มีชีวิตจิตใจ เพราะไปบ่งชัดอยู่ตรงที่ว่าโสกปริเทวทุกขโทมนัส ถ้าสิ่งที่ไม่มีจิตมีใจสิ่งนั้นไม่มีทุกข์ไม่มีโทมนัสไม่มีความคับแคบใจ ไม่มีความทุกข์ใจ ทีนี้การรู้แจ้งเห็นจริง ในอริยสัจสี่นั้น เราจะพึงสังเกตได้ในขณะที่จิตของเราได้ผ่านการพิจารณาอะไรลงไปแล้ว เมื่อจิตไปสงบนิ่งในลักษณะที่ประชุมพร้อมของอริยมรรค คือศีลสมาธิปัญญาประชุมลงเป็นหนึ่งที่ดวงจิต แล้วมีประสิทธิภาพที่จะทำให้จิตของเรานิ่งเด่นสว่างไสวอยู่ ในขณะนั้น จิตจะมีสิ่งที่รู้ปรากฏผ่านเข้ามาเรื่อยๆในเมื่อจิตผ่านมีสิ่งที่ผ่านเข้ามา ถ้าจิตอยู่ใน ลักษณะของอริยมรรคประชุมพร้อม และอริยมรรคมีกำลังในขณะนั้น จิตจะไม่รู้สึก ยึด ถือไปถือสิ่งที่ผ่านเข้ามาและจะไม่มีความหวั่นไหว อะไรผ่านเข้ามาแล้วก็จะผ่านไปผ่านเข้ามาแล้วก็จะผ่านไปเพียงแต่สัมผัส อาการที่จิตซึมซาบในอารมณ์นั้นไม่มี ทีนี้ในขณะนั้นเราจะพึงสังเกตได้ว่า ถ้าสิ่งใดผ่านเข้ามาถ้าจิตไปยึด มันก็เกิดความยินดี ความยินดีนั้นเป็นกามตัณหา ถ้าจิตไปยินดีในสิ่งนั้นก็เป็นกามตัณหา ถ้ายึดในสิ่งนั้นก็เป็นภวตัณหา ถ้าหากว่าจิตไม่พอใจในสิ่งนั้นคือเบื่อไม่ยินดีเป็นการยินร้ายก็เป็นวิภวตัณหา ในเมื่อจิตมีกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหา ความทุกข์มันก็เกิดขึ้น เพราะตัณหาเป็นมูลเหตุให้เกิดทุกข์ อันนี้พึงสังเกตอย่างนี้ สำหรับผู้ที่เริ่มทำสมาธิใหม่ๆยังวางจิตไม่ถูกต้อง ทำให้ปวดเมื่อย ไม่เบากายเบาใจต้องทำไปนานสักเท่าไหร่ จึงจะทำได้ถูกต้อง ทุกวันนี้ได้พยายามนั่งสมาธิทุกเช้าค่ำ ประมาณครึ่งชั่วโมง แต่สมาธิไม่มีเลย การนั่งสมาธิทุกเช้าค่ำประมาณครึ่งชั่วโมง วันหนึ่ง24 ชั่วโมง ท่านทำสมาธิเพียง1 ชั่วโมง24 ชั่วโมงทำสมาธิโดยเฉลี่ยแล้วเพียง1 ชั่วโมง23 ชั่วโมงหรือชั่วโมงที่นอกจากเวลาท่านหลับ ท่านปล่อยความรู้สึกให้เป็นไปตามอารมณ์ โดยปราศจากการทำสติ เข้าใจว่า มันไม่คุ้มค่าเวลาที่ปล่อยให้เสียไป ถ้าอยากจะให้จิตมันเป็นสมาธิได้เร็ว ให้เพิ่มเวลาเข้าไปอีก ถ้าสามารถที่จะตั้งใจว่าจะทำสมาธิวันละ3 ครั้งครั้งละ1 ชั่วโมงให้ได้ทุกวันทุกวัน ใช้ความพยายามหน่อย แต่ความเป็นสมาธินั้น ไม่สามารถที่จะกำหนดได้ว่าช้าเร็วสักเท่าไหร่ แม้ว่าการภาวนาจิตจะไม่สงบเป็นสมาธิ ถึงขั้นอัปปนาสมาธิ ก็เอากันแต่เพียงแค่ว่าเราสามารถควบคุมจิตของเรา ให้ค้นคิดพิจารณาไปในเรื่องที่เราต้องการได้ โดยความสะดวก ด้วยการทำสติ ก็เป็นการใช้ได้ ถ้าหากไม่สามารถที่จะทำจิตให้เป็นสมาธิสงบอย่างที่ท่านว่า ก็ให้กำหนดตามรู้อารมณ์คือความคิดที่มันเกิดขึ้นในจิตเนี่ย ความคิดอะไรเกิดขึ้นก็กำหนดรู้รู้เฉยๆเอาตัวรู้นี่เป็นตัวสำคัญ ตัวรู้นี่คือทำสติ เราพยายามทำสติทุกอิริยา แม้จิตจะไม่สงบเป็นสมาธิอย่างตำราที่ท่านเขียนไว้ก็ตาม เราจะได้พลังคือสติเพิ่มขึ้น อันนี้สำหรับตอบปัญหาข้อนี้ก็ขอตอบเพียงแค่นี้ ปัญหาต่อไป การพิจารณาพระไตรลักษณ์ พิจารณาได้ทั้งกายเวทนาจิตธรรมใช่หรือไม่ การพิจารณาพระไตรลักษณ์ ในเมื่อเรากำหนดจิตลงไป โดยปกติเราจะรู้ว่าเรามีกาย ในเมื่อยังรู้ว่ามีกาย เราย่อมรู้ว่าเรามีเวทนา ในเมื่อรู้ว่ามีเวทนาจิตก็คือตัวผู้รู้นั่นเอง ธรรม ก็หมายถึงความเปลี่ยนแปลง ของจิตและกาย และอีกอย่างหนึ่ง ธรรมในกายในมหาสติปัฏฐานเนี่ย ส่วนมากท่านจะกำหนดเอานิวรณ์ห้า ในเมื่อกำหนดจิตลงไปรู้ว่ากาย ก็ย่อมรู้ว่ามีเวทนาสุขหรือทุกข์ เพราะว่าเวทนานี้มันเกิดจากกาย ทีนี้ตัวรู้นั่นก็คือจิต ในขณะที่เราภาวนาอยู่นั้น กิเลสตัวใดมันเข้ามารบกวนเราย่อมรู้ อันนี้ในขณะที่เรากำหนดกายเวทนาจิตธรรมที่จิตยังไม่สงบ ในเมื่อจิตสงบลงไปแล้วอยู่ในระดับขั้นอุปจารสมาธิ เราจะรู้เวทนาเป็นสุข คือสุขเวทนา เพราะจิตในเมื่อมีเครื่องกำหนดรู้กาย กายเป็นอารมณ์ของจิต เป็นเครื่องรู้ของจิตเป็นเครื่องระลึกของสติ ทำให้เรามีสติดีขึ้น ในเมื่อมีสติประคับประคองจิตให้อยู่ในสภาพปกติได้จิตก็ย่อมมีอาการสงบลงไป เมื่อสงบลงไปอยู่ในระดับอุปจารสมาธิจะเกิดปีติและความสุข อันนี้เวทนาทุกข์หายไป มีแต่ความสุขความปีติเท่านั้น ทีนี้ถ้าหากว่าจิตมันผ่านความปีติและความสุขไปแล้วจิตเข้าไปสู่อัปปนาสมาธิ วิตกวิจารปีติสุขหายไปหมดยังเหลือแต่จิตนิ่งเป็นสมาธิสว่างไสวเด่นอยู่อย่างนั้น ในตอนนี้จิตเป็นกลาง ซึ่งเรียกว่าอุเบกขา ความรู้สึกของผู้ทำจิตได้ถึงขั้นนี้ ความสุข จะไม่รู้สึกว่ามีความสุขไม่รู้สึกว่ามีความทุกข์ มีแต่ความเฉยเฉยเป็นกลาง จิตมีลักษณะ นิ่งสว่างแจ่มใสเบิกบานตื่นรู้อยู่ภายในตลอดเวลาที่จิตดำรงอยู่ในสภาพเช่นนั้น อันนี้เรียกว่าจิต อยู่ใน อัปปนาสมาธิ ในตอนนี้ความรู้สึกว่ามีกายมีเวทนา มีธรรมหายไป ยังเหลือแต่จิตตัวรู้อันเดียวเท่านั้น การพิจารณาความเป็นธาตุสี่นั้น ใช้ได้เฉพาะกายเท่านั้นหรือ การพิจารณาความเป็นธาตุสี่ในเบื้องต้นใช้ได้เฉพาะกายคือเรากำหนด ธาตุสี่ดินน้ำ ลม ไฟ ในตอนนี้เราจะรู้สึกว่ากายของเรามีอยู่ในตอนต้นๆเมื่อจิตพิจารณา